นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธแรมหกค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง วันนี้เป็นวันปิยมหาราช เดินทางไหว้พระขอพรดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทา สีเมฆหมอก สีตะกั่ว สีบรอนเงิน เสียบโชควันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆ ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง โป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจาน ชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวน เลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขเก้าและเลขเจ็ด หมายเซตวันนี้ <coughs> ปราชญ์กล่าวไว้ว่า ความสุข ไม่ได้มาจากการที่เราสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ทว่าความสุขมาจากการยอมรับในความไม่สมบูรณ์ให้ได้ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ